โย่สวัสดีครับชาว BB2 ทุกท่านวันนี้ผมก็นะ นี่เลย มาเล่นเจ้าทวีตนะผู้ชม ก่อนจะไปแล้วก็แต่งสีซะด้วยนะ เล่นมาเนิ่นนานนะส่วนมากแล้วไม่ค่อยใช้อาวุธนะผู้ชม ใช้การ์ดพลังซะเท่าไหร่ เอาสีฟ้าดีป่าวะสีน้ำเงินให้เข้ากับตัวละครดีกว่า ส่วนมากการแต่งรถจะเข้ากับสีตัวละครนั่นเอง มันดูเท่ดีนะ เอาสีฟ้านี้ดีกว่าผู้ชม เข้ากับ skin ตัวละครนั่นเอง กับซีโป้วันนี้ก็เอาซีโป้ไปเล่น skin อันไหนดีวะซานตาคลอสเหรอ ช่วงคริสต์มาสผมว่าเดิมๆน่ะเจ๋งสุดละ แล้วก็แม็กเอาสีเหลืองก็แล้วกัน สีไหนว่าเข้ากับสีฟ้า เขียวเขียวใช้ได้นะ นี่เลย นี่ สีฟ้าเหมือนกันเลย ก่อนจะไปอะเน้นอาวุธครับผม คลิปนี้ก็จะมาเน้นโจมตีมากกว่า โจมตีบอร์ดนะผู้ชมนะบอร์ดผู้เล่น แล้วก็สายฟ้าเอาสายฟ้าไปอย่างเดียวก็แล้วกัน พวกพลังการสายฟ้า มันมีอันไหนอีกวะ มันเหมือนมันจะมีอีกนะ อันนี้อีก เครื่องช็อตไฟฟ้า เอาแทนกระทิงดีเปล่าวะอ่ะ แทนกระทิงดีกว่า โอเค เลยครับ การ์ดม่วง เน้นการ์ดม่วงด้วย เน้นการ์ดม่วง อย่างเดียว เพราะไอ้พวกพลังการ์ดนี่มันการ์ดม่วงอ่ะ มันจะเน้นโจมตีแรง ทำให้ศัตรูโคม่าได้ครับผู้ชม หรือว่าตายนั่นเองจังหวะนี้ ไป โอ้ มาถึงก็ได้สายฟ้าละ เดี๋ยวน้ำไปก่อนเลย น้ำไปก่อนเลย ชิบหายแล้วกู โอ้คิดว่าจะโดนไม่โดนนะผู้ชม ช็อตเองนะ ผมเป็นคนช็อต ถ้าโดนนี่บอกเลย โดนกระสุนของตัวเองนี่บอกเลย สวยแล้วพายุกำลังตามมาว่ะ หลายกานะ ข้างหลังแม่งอาวุธเต็มเกลื่อนเลย โอ้โห เพิ่งจัดพลังการ์ดไฟฟ้านะเนี่ย มาเลย มาตลอดเลย เอาดิ เดี๋ยวก็เจออะช็อตแม่งไม่ปล่อยเลย อะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย กลัวล็อกซี่อย่างเดียวครับตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเกือบโดน เกือบโดนนะฮะ เล้าไก่ ถ้าโดนนี่บอกเลย เจ๊ง มาเข้ามานะครับ ที่หนึ่งสักทีห่างมากันมาขนาดนี้ คงนำมายากนะ เรียบร้อยนะผู้ชมก่อนจะเข้านะ นี่โคตรเท่เลยแม็กโคตรเท่เลย ถ้าในชีวิตจริงนะถ้าแม็กเรืองแสงได้นะคงจะเท่อะนะครับ ไป อัน <coughs> นี้ออฟไลน์นะผู้ชมทัวร์นาเมนต์วันนี้ผมทัวร์นาเมนต์ของคืนนี้นะครับผมก็ได้1นาที14วินั่นเอง ก็ตอนแรกอยู่อันดับ1แม่ง <laughs> ตอนเช้าอยู่อันดับ2ตอนบ่ายอยู่อันดับ3นะผู้ชมเจอคู่แข่งตึงจัดคู่แข่งทำได้ประมาณ1นาที จุด11วิผมทำได้1นาที14วิกว่าๆนี่แหละ ช็อตเลย เจอแบบว่าผู้เล่นตึงจัด นะครับได้เพชรประมาณ75เพชรนะอันดับหนึ่งก็จะได้200แม่งผมพลาดได้ไงวะ เอาดิเอาดิดิดิโอ้มาลุยเลย ถ้าไม่กดใช้ไอ้เจ้าวงนี่บอกเลยคงจะขับได้สะดวกกว่านี้อ่ะ เบนนี่เหรอ เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวช็อตเลยนะ ไอตัวนี้อีกละ เมื่อกี้ก็กดทำให้ผมมองเห็นไม่ได้อะ การเล่นก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วนะพี่ชมทุกเกมอะ จะเก่งขนาดนั้นนี่ก็ต้องใช้ฝีมือระดับสูง ไป เรียบร้อยนี่ ได้อยู่นะครับ เล่นในทัวร์นาเมนต์นี่คนละเรื่องเลยกับเล่นด่านทั่วไปพวกนี้ บอทในเกมบอทระบบ AI อยู่ด้านหลังอ่ะแม็กแคลรี่หนึ่งตัวอยู่หน้าล็อกซี่ เอาดีโอ้โหมาถึงล็อกซี่เปิด ulti แล้วครับไม่ใช่เปิดกับดัก ยังไม่ใช่ ulti มา โชว์ความเจ๋งทวิสเตอร์นะครับรับรองโอ้บีซอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนโอเคระเบิดไม่มีละโล่งอกโล่งใจไปเลยครับ ซิ่งครับผมเร็วแรง การแต่งรถนี่ไม่ค่อยจะได้แต่งนะผู้ชมนะใครที่แต่งนี่บอกเลยนะอย่าแต่งเยอะนะเดี๋ยว จะเบื่อ ในมุมมองของตัวเองนะผมแต่งเยอะเหมือนกันตอนนั้นอะเสียเพชรไปเยอะก็เพราะการแต่งรถนี่แหละ มันทำให้แบบว่า <coughs> เสียเพชรนะฮะเปลืองเพชร ไปเลย บิดเลยครับ ไม่มีใครนำมาเลยไอ้จังหวะนี้ชนนกไม่เป็นไรนะครับ ชนนกในเกมไม่บาปหรอกนะครับ ไปจังหวะนี้ลุย มาได้ speed อะไรตอนนี้วะเนี่ย เทอร์โบจังหวะนี้ป้าว เรียบร้อยนะครับผู้ชมนี่ ตะเกียกตะกายเลยไหมล่ะ AI ระบบในเกมเลย มานัดสุดท้ายนี่เลย ด่านห้องทดลองนั่นเอง ก็เป็นสถานที่มีทั้ง <coughs> โซนของหิมะเกาะน้ำแข็งนั่นแหละมันมี3โซนมั้งเนี่ยด่านเนี่ยตอนนี้เราก็มาอยู่โซนในทะเลใช่ไหมล่ะตอนนี้ เดี๋ยวจะเข้าโซนทะเลทรายแล้ว บอกเลยสวยนะเกมนี้ผมบอกเลยภาคอันเนี้ยด่านเนี้ยมันอยู่ในเฉพาะภาค2นะภาคแรกนี่ มันไม่มีเนาะผมบอกเลยภาคนี้เขาทำมาดีมากเลยมันมีหลายด่านด้วย ยังไม่พอด่านใหม่ก็มานะผู้ชมด่านที่เป็นเมืองนั่นแหละ อะไรนะมันชื่ออะไรวะผมเคยเรียกไปแล้วลืมแล้ว ป่าจังหวะนี้ สายฟ้ามาเต็มเกินเลยครับรอบนี้จะไปช็อตใครวะ มาไปนะครับ รอบนี้มันวิ่งได้ชิลจังเว้ยเฮ้ย ชิลจะจัดเลยอะไม่มีอะไรมากระแทกเลยอะ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยแต่ก็รักษาได้อะครับกล่องปฐมพยาบาลมีไส้ยางนะกล่องปฐมพยาบาลมีซ่าได้ทุกระบบเลยครับน้องๆ มาปั๊บปั๊บปั๊บอย่าชนขอบมุม มานะครับสายฟ้าโอ้โห ลูกบอลเกงกี มา2นัดแล้วเนี่ย นัดแรกรักษาได้นัดที่2รักษาไม่ได้เลย ให้มันได้งี้สิ รอบสุดท้ายทั้งทีก็อยากจะเข้าเส้นชัยให้มันดูสง่าผ่าเผย แบบสวยๆ เฮ้ย ถ้าโดนระเบิดไม่แบบชนเบาๆมันก็ไม่แตกนะชมมันระเบิดที่มันอยู่ใน ติดเกาะกับน้ำแข็งอะ ของด่านนี้โอเค ผมพนันได้เลย1เพชรแน่นอนเปิดกล่องตรงเนี้ย2เพชรโอเคยังดีอะเมื่อก่อนก็4เพชร5เพชรนี่แหละมั้งอะโอเคแล้วไปเจอกันใหม่เงินผมก็มีประมาณ20ล้านอะครับก็ไม่ได้โปรนะผู้ชมวันนี้ก็ไม่ได้โปรเงินโปรทองนะบอกเลย เล่นแบบ แท้ๆเล่นแบบใจบริสุทธิ์เล่นเกมนี้ ดั่งใจบริสุทธิ์นั่นเอง แล้วไว้เจอกันใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยชาว BB2 ทุกท่าน วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ